สวัสดีพี่น้องคริสตจักรแม่สายในเช้าวันใหม่นี้นะครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่ เรายังมีลมหายใจที่ตื่นขึ้นมาที่จะ เดินกับพระเจ้าอีกวันหนึ่ง เช้าวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่าจดจ่อที่พระเจ้า นะในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สอง นะพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สองได้กล่าวแบบนี้ว่า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลก นะครับในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สองได้บอกว่าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลก พี่น้องครับเมื่อวานเราได้ฟัง พระคำของพระเจ้า นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าสันติสุข ที่พระเจ้ามอบให้กับเราแล้วนะเช้าวันนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องต่อเนื่องนะครับบอกว่าให้เราจดจ่อที่พระเจ้า การใช้ชีวิตของเราเราจะ รู้สึกอะไรหรือว่าเราจะคิดอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราจดจ่ออยู่กับอะไร นะ ถ้าเราจดจ่ออยู่กับปัญหา จดจ่ออยู่กับ ความ คิดที่ ทุกข์ใจมันเราก็จะเป็น คนที่มีลักษณะแบบนั้นก็คือตามสถานการณ์หรือว่าตาม สิ่งเหตุที่เรานั้นจดจ่อ นะ ถ้าชีวิตของเราจดจ่อไปที่พระเจ้า แน่นอนครับมันก็จะมีสันติสุขเราจะเห็นถึง การ สถิตอยู่ของพระเจ้า อย่างที่ผมได้เคยเป็นพยานนะเมื่อวานได้แบ่งปันให้กับพี่น้องบอกว่า บุคลิกของคนแต่ละคนเนี่ยหรือว่านิสัยของคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นตัวของผมเนี่ยก็จะเป็น คนที่ถ้า คิดก็คิดเยอะคิดมากนะและก็ การที่เราจะ ละจากความคิดตรงนี้ไป ให้มันให้มันสมองเราโล่งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับคนที่คิดมาก นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดมาก ก็คือเราจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ นะไม่ว่าจะเป็นการที่เราบอกว่าจะจะหลับลงมันก็หลับไม่ได้นะครับหรือว่าเรา จะนั่งรอนะนั่งค้นนั่งหาคำตอบเนี่ย มันก็จะไม่เจอ นะ หรือเราจะรอเวลาชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่านะมันก็จะไม่สามารถที่จะ ละเรื่องนี้ไปได้ความคิดแบบนี้ไปได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ในขณะนั้นก็คือ ก็ วิงวอนกับพระเจ้ามอบไปกับพระเจ้ามอบนะ ฝากไว้กับพระเจ้าอย่างเดียว นะให้พระเจ้านำสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่เป็นกังวลหรือว่าความคิดที่เรากำลังจดจ่ออยู่เนี่ย ให้กับพระองค์ให้จริงๆนะครับ ทำให้ได้นะเราก็ต้องพยายามให้พระองค์ไป อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรานอนหลับ การที่เราจะหลับได้เนี่ย เรา ทำได้ก็คือเราต้องจดจ่อที่พระเจ้า ถ้าเรามองพระเจ้าเนี่ยเราจะเห็นถึง สันติสุขแล้วก็จะเห็นถึง ความ ความความสุขที่แท้จริง นะ อย่างที่ได้แบ่งปันไปแล้วก็คือ พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมพระองค์ได้ทรง ช่วยเหลือเรา และพระองค์ได้ทรงสัญญากับเราว่าเราจะอยู่กับพระองค์ นะอันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อเราจดจ่อเราจะเห็นถึงพระคำของพระเจ้า ลอยเข้ามาในของเราในชีวิตของเรา นะครับพระคำของพระเจ้าเนี่ยจะ เข้ามาในชีวิตของเรา เราจะรู้ว่าพระเยซูนั้นได้พูดอะไรกับเรา นะครับถ้าเราจดจ่อกับสิ่งที่ อย่างเช่นความรู้สึกกังวลหรือว่า เรื่องของ ความทุกข์ใจปัญหาครอบครัวนะครับเราก็จะไม่เห็นถึง พระสัญญาของพระเจ้าหรือว่า พระคำของพระเจ้าที่จะหนุนน้ำใจของเรา นะแต่ถ้าเรา เลือกที่จะจดจ่อที่พระเจ้าเนี่ยเราจะเห็นถึงความรักการปกป้องแล้วก็ สันติสุขนะครับที่พระเจ้า ให้เรา เพราะฉะนั้น สำคัญมากก็คือเราต้องจดจ่อให้ถูก นะก็คือจดจ่อที่พระเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่ยากนะครับแต่ว่า สำคัญเราต้องฝึกนะให้ทุกเรื่องที่เรา พบเจอเนี่ย ให้เราได้จดจ่อกับพระเจ้า ให้สถานการณ์นั้น มีพระเจ้าอยู่ด้วย ให้เรา จดจ่อที่พระเจ้าทุกเหตุการณ์อย่าให้สักเหตุการณ์หนึ่งที่เราเจอเนี่ย ไม่มีพระเจ้าอยู่ด้วยไม่ได้คิดถึงพระเจ้านั่นเอง นะถ้าเราได้คิดถึงพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์เราก็จะรู้ว่า พระเจ้าอยู่กับเรา เราสามารถที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นสมัยของโมเสสนะอับราฮัมสมัยของดาวิด พระเจ้าได้สัญญากับพวกเขาว่าพระองค์ทรงอยู่กับเขา พระองค์ได้ย้ำเตือนว่าพระองค์อยู่กับเขา นะ และขณะนี้ สมัยเรานะพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อยู่กับเรา มันชัดเจนมากก็คือ พระองค์ได้ประทานให้กับเราเป็นพระผู้ช่วยให้อยู่กับเราเพราะฉะนั้น มันดีมากนะครับที่เรารู้ว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเพราะฉะนั้นให้เรา มอบทุกอย่างและให้เราให้พระเจ้านั้นมีส่วนร่วมทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะจดจ่อไปที่พระเจ้า ความกังวลความกระวนกระวายทุกอย่างนั้นจะหายไป นะจะค่อยๆหายไปถ้าเราได้จดจ่อกับพระเจ้าเพราะว่า ถ้าเราได้จดจ่อกับพระเจ้าเราก็จะเห็นถึง ความเป็นนิรันดร์ เราจะเห็นถึงสันติสุขเห็นถึงความสุขเห็นถึงแผ่นดินสวรรค์เห็นถึงโลกหน้าที่มันดีกว่าโลกนี้ที่เรากำลังเจอ และเมื่อเราจดจ่อกับพระเจ้าเรารู้ว่า สักวันหนึ่ง เราก็จะ ผ่านความทุกข์ยากลำบากนี้ไปได้ และผ่านความเป็นชั่วคราวที่โลกใบนี้ กำหนดของเรา กำหนดเราไว้นะเราจะไปเข้าสู่ความเป็นนิรันดร์เราจะไม่มีน้ำตาเราจะไม่มีความทุกข์ใจ เราอยู่กับพระเยซูคริสต์เราจะมีแต่ความชื่นชมยินดีเพราะฉะนั้นให้เรามอง มองที่พระองค์มองที่พระเยซู นะ หลายครั้งที่เรา ไม่สามารถที่จะ มีความสุขหรือว่าไม่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต โดยมีเป้าหมาย นะ เราอาจจะไม่ได้มองที่พระเจ้านะให้พี่น้องลองจดจ่อที่พระเจ้า นะให้ทุกๆเรื่องที่เข้ามา มีพระเจ้าอยู่ด้วยนะ และพระเจ้าจะนำ สิ่งที่ กังวลกระวายออกจากชีวิตของเรา เพราะเรารู้ว่า พระเจ้ายิ่งใหญ่ นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น หนุนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับในยุคสุดท้ายแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งแย่ลง แย่ลงไปเรื่อยๆนะครับสำคัญคือ เราต้องยึดมั่นและเราต้องมองไปที่พระเจ้าเท่านั้นนะเหมือนกับพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สองได้ บอกให้เราชัดเจน นะให้เรามองที่เบื้องบน เอาใจของเราเนี่ย จดจ่ออยู่ที่เบื้องบนสิ่งที่อยู่ข้างบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก นะแล้วเราจะสามารถ ก้าวผ่าน ความทุกข์ยากลำบาก นะในเรื่องของความชื่นชมยินดีนะร่างกายของเราอาจจะต้องพบเจอ ความคิดของเราอะไรต่างๆที่ เป็นเนื้อหนังหรือว่าเป็นของชั่วคราวเราก็ต้องเจอ เงินหมด นะบ้านต้องเสียไปรถต้องเสียต้องอะไรไป นะแต่สิ่งที่เป็นถาวรก็คือชีวิตของเราชีวิตที่เป็นจิตวิญญาณแท้ของเรา จะยังคงอยู่ในพระเจ้าเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับ วันนี้ให้เราจดจ่อที่พระเจ้าไม่เพียงแค่วันนี้นะทุกๆวัน มองที่พระเจ้าจดจ่อที่พระองค์ ให้ทุกเรื่องนั้นมีพระเจ้าอยู่ด้วย นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเสริมกำลังพี่น้องมากๆนะครับให้เราทั้งหลายที่เราจะ หนุนใจซึ่งกันและกันด้วยในการที่เราจะเผชิญ ช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับอย่าทิ้งกันนะครับให้เราหนุนใจซึ่งกันและกัน นะครับหนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้า นะครับหนุนใจด้วยถ้อยคำที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า นะครับเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับในการ ทำงานในการปฏิบัติรับใช้ พระเจ้าในการเป็นพยานในการประกาศหรือว่าในการ ในการที่ทำงานในแต่ละที่นะครับให้เรานั้นใช้ชีวิตของเราที่เราจะ เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นแสงสว่างนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ